วันนี้ไปซื้อข้าวมาค่ะที่ Costco นะคะ หนึ่งถุง ยี่สิบห้า พาวหรือว่า สิบเอ็ด กิโลนะคะ อยู่ที่ สิบแปด ดอลลาร์ หรือว่า หกร้อย กว่าบาทไทยนะคะ เปิดถุงข้าวออกมาข้าวมีกลิ่นหอมมากๆค่ะ หุงข้าวออกมาก็เรียงตัวเม็ดสวยนะคะ แถวบ้านเพื่อนๆ ราคาเท่าไหร่คะ ข้าวสารข้าวหอมมะลิ เดี๋ยวนุ้ยจะไปกินข้าวนะคะ จะได้ไปทำงานค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆคน Nui Davis นะคะ วันนี้นะคะ ก็เตรียมทานอาหารนะคะ กินข้าวเช้านั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ กับข้าวของนุ้ยจะเป็นอะไร เริ่มต้นที่ขนงนะคะ ขนงหมูกรอบนะคะ ขนงก็จะเป็นเขาเขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษ มันมันเป็นแบบ baby sprout หรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็เอามาผัดหมูกรอบก็ทำจากเครื่อง air fry ของเราค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นไข่เจียวใส่มะเขือเทศค่ะนี่ไข่ทั้งหมดห้าฟองนะคะ อันนี้ไม่ได้กินมื้อเดียวแล้วอิ่มนะคะ คือเก็บไว้กินได้มื้อถัดไปค่ะ ไข่เจียวก็ง่ายค่ะ ใส่ผักที่เราชอบได้เลยนะคะ นุ้ยใส่มะเขือเทศ บางทีก็ใส่โหระพานะคะ บางทีก็ใส่กะเพราในไข่เจียวของเราค่ะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ ตาช้างนะคะ ที่ได้มาจาก Costco ค่ะ ช่วงนี้นะคะข้าวอาจจะขาดแคลนนะคะ ในฝั่งของอเมริกาค่ะ เพราะว่าการส่งออกมาจากฝั่งพวกอินเดียนะคะ เวียดนาม หรือว่าฝั่งที่เป็นฝั่งเขาปลูกข้าวกันเนี่ยอาจจะส่งออกมาที่อเมริกาได้น้อยลง ได้ยินข่าวมาแว่วๆนะคะ ดังนั้นทุกคนนะคะที่อยู่ที่อเมริกานะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามกักตุนข้าวสารเอาไว้นะคะ เดี๋ยวหนูจะไปซื้อเพิ่มค่ะ เพราะว่า ยี่สิบห้า พาวประมาณ สิบแปด ดอลลาร์ค่ะที่ Costco นะคะ ยี่สิบห้า พาวก็ประมาณ สิบ กิโลนิดๆนะคะ เพราะว่าไปเช็คราคาที่ Asian Market ใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆบ้านนุ้ยนะย้ำใกล้ๆบ้านนะคะ แพงนะคะ น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า พาวประมาณ สามสิบสอง ดอลลาร์นะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้นุ้ยก็เลยมาแบ่งปันค่ะว่า นุ้ยกินอะไรในตอนเช้าก่อนที่จะไปทำงานค่ะ อันนี้เพิ่มพลังนะคะ ต้องรีบกินค่ะ ตอนนี้เก้าโมงครึ่งนะคะ ทำงานเที่ยง กินตอนนี้จะได้ไม่ง่วงช่วงบ่ายนะคะ กินไปก่อนเลยค่ะ เพราะว่าถ้ากินตอนเที่ยงก็เดี๋ยวจะจุก โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวจะไปแต่งตัวนะคะ หลังกินข้าวนะคะ เออ อาบน้ำก่อนเนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย